โอ้ว้าวสุดยอดเลยหุยเออเหี้ย
เฮ้ย มึงไม่ให้กูเปิดรายการหน่อยเหรอไอสัตว์
เอออันนี้อันนั้นไงไฮไลท์ไฮไลท์
โอ้โอเค
<laughs> ทำไฮไลท์เอง
อ๋อทำอะไรโอ้ว้าวโอ้
เออแมนนวล
สุดยอด react
ยอดโอ้
โอ้เกิน
เออ
นะอ่ะวันนี้เรามา react Wind Breaker นะครับ พูดตามตรงว่าไอชื่อ Breaker เนี่ย ผมเคยได้ยินสมัยผมเป็นเด็กนะ
อืม รองเท้าใช่ไหม
เออ <laughs> เอาวันนี้เรามา
อ่า
react ผลงานเรื่องใหม่จากค่ายที่ผมว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบกัน เพราะไอ้ล่าสุดเพิ่งได้รางวัลไปไง Bocchi the Rock
ใช่
กับ
<laughs> ใช่
สตูดิโอโคเอนจิครับ
กับเอ่อ
อ้าว
ดุย ไม่ใช่
<laughs>
CloverWorks ครับ
ผมลึกกว่าคุณนะ ผมใช้ชื่อเดิมเขานะ CloverWorks อะสมัยก่อนเขาคือโคเอนจินะ
อ๋อเหรอเขาใช้ชื่อเดิม อ๋อเหรอเนี่ยผมไม่รู้เลยขอโทษครับ
นี่นี่ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ ไม่มีข้อมูลเนี่ย ไม่มีข้อมูล
<laughs> เออเออ
โอเค อ่ะ เข้าเรื่องสักทีนะ
นี่ผมมั่วอีกแล้ว
อ่ะ เรื่องนี้จะฉายภายในเดือนหน้านี้แล้ว คนดูบอก แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ดูเนี่ย มึงคุยอะไรกัน
<laughs> อ่ะอ่ะ
อ่ะไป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  เฮ้ยอีกาสวย
เหี้ยอย่าบอกนะว่า
<laughs> ยัง
อย่าบอกนะมีคนนั้นหรือเปล่าเรียกเขาอีกา
ดูงานมันมันคล้ายๆบักจิกิริเนาะ พวกเอ่อ background อะไรพวกนี้มันมัน
เออ
สวยอะสวย ไม่ใช่อะไรหรอก มันสวยดี สีมันฉูดฉาด ถ้าเกิดเป็นแบบเอ่อคาวซิโร่อะไรพวกนั้นอะมันจะเป็นแบบดำๆอึมครึมอึมครึมหม่นๆนะ
หม่นหม่นใช่ไหม เออ
แต่การ์ตูนเด็กตีกันสมัยนี้นี่มันต้องมีสีฉูดฉาด มีความเป็นเอกลักษณ์อะไรทำนองนั้น
<laughs> เฮ้ยมีแก๊งอ่ะมีเรื่องของแก๊ง
ไอ้ เฮ้ย ลายเส้นก็สไตล์แบบ CloverWorks แหละ แต่ถือว่าสวยนะ เขาใส่ฟิลเตอร์อะเนี่ยนี่แหละใส่ฟิลเตอร์
อืมสวย
เฮ้ยแอนิเมชันก็เอาเรื่อง
สีมันนุ่มมากเลยรู้สึกเฮ้ยมุมเมื่อกี้
นี่ เฮ้ย เมื่อกี้มุนตัวต่อยนะ รุนแรงรุนแรง
เออ
ไอ้
นี่ดูโอ้โห
โอ้ สนุกกอดดูไมกี้ต่อยกันแน่นอนอะเรื่องเนี้ย
<laughs>
ไอ้เมื่อกี้คือไมกี้โดนซัดน่วมไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ไม่ใช่ไม่
ไม่เกี่ยวไม่ได้อาอา
ไม่ใช่ไมกี้ไอ้พระเอกไอ้พระเอกทาเคมิจิ
ทาเคมิจิ
มองหน้าเหรอ ใส่แม่งเลย
อ่าน่าจะที่โรงเรียนวะ
เฮ้ย ภาพสวยจังวะไอ้ไอ้นี่เหมือนเอ่อโมโนคุมะเลยตัวเนี้ย
เนี่ย อืม นะเอาเออวะ
<laughs> ทำนองคุ้นๆ
อืมคุ้นมาก เฮ้ยเสียงเสียงร้องก็คุ้น
หล่อนะเนี่ยพระเอกหล่อนะเนี่ย โอ้ยงี้ก็สาวกรี๊ดเลยดิ
เออเวกหล่อ
แต่เสียอย่างเดียวผมว่าไอ้ character หัวสองสีอย่างเงี้ยมันมันเกิดยากอ่ะ
มัน เออผมว่าเอาตรงนั้นผมว่าถ้าเกิดเป็นสีดำอะพระเอกมันจะหล่อเท่มากเลยแต่พอเป็นสีขาวแซมมาแล้วแล้วคิ้วไม่เสือกเป็นสีขาวอะเพิ่งสังเกตเนี่ย
อืม เออ เอาโห คิ้วมึงสองสีอีก
เออตาสองสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เฮียโคตรเท่โคตรเท่
เอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ดูโอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
หมุนหมุน
เฮ้ย ทาเคมิจิ
เฮ้ยทาคิมิจิไอ้สัส
<laughs>
โคตรเหมือน
เฮ้ย ใช่ใช่จริง
เฮ้ย
ทาเคมิจิจริงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน นี่มัน นี่มัน
เฮีย
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่สกี้คุง
นี่มัน เฮียลังมืด
เอ้ยมันหล่ออยู่นะ มันหล่ออยู่นะแต่แบบเสียดายสีผมมันอะมัน
อืมหล่อหล่อ อืม
มันเกิดยากว่ะผมตรงเนี้ย
เนี่ย
ไอ
เฮ้ยเพลง
ความเป็น iconic ของมันนี่มัน สีเขียวมันพยายามจะเล่นสีเขียวเล่นอะไร
อืม
อย่างว่าแหละ สีเขียวมันก็แบบเป็นสัญลักษณ์ของพวกสายลมวายุอะไรทำนองนั้นมาอย่างยาวนานเฮ้ยนี่ไงไมกี้ผสมอายาโนะโคจิปิดตาข้างหนึ่ง
จะ เวกกี้ ไอ้เหี้ยผสมเยอะจังอ่ะ
俺たちの喧嘩は
<laughs>
守る喧嘩だ。俺たちの方から手を出す必要はない。
เฮ้ย
ก็ได้อยู่นะ งานก็โอเค
อืม เฮ้ยมีอาเจให้ซิมด้วยเฮ้ยดีดีดีงานดีมีรุ่นให้น่าติดตามแล้ว
เออ อย่างนั้นก็ไม่เกย์แล้วกันนะ ดูทรงละ
เออ
มันมันดูเดือดมากเลยตั้งแต่เปิดมามันแบบกูจะใส่อย่างเดียวเลยไม่ไม่ทำทรงแอคอะไรใส่กัน
เออ
คือแบบเปิดมาดูดิมันใส่กันแบบ เลือดสาด
誰かに頼らなきゃ勝てねえほど。
เนี่ยมันดูมีความแบบเนื้อเรื่องตามสไตล์ CloverWorks มันจะซีเรียสเนาะ
เออ
มันจะไม่ค่อยแบบว่าไอ้นี่เท่าไหร่เออ
เออแต่ชอบสีมากเลยอะ สีมันฟุ้งแบบสวยมากอะดูดิ
นี่ไงคนร้อง อันนี้เพลงปิดหรือเปล่า
อันนี้เพลงปิด แต่เพลงเปิดที่ผมคุ้นมากเลยคนร้องเนี่ย
เออ เนี่ยตัวละครอย่างนี้ต้องมีนะ ยุคนี้ยุคสมัยนี้
ต้องมีต้องมี
街を守れ。
นี่
เฮ้ย เขาทำแอนิเมชันใส่เสื้อให้ด้วยนะ นี่
街を守
เฮียเขาเท่
เออว่ะ เออเออไอ้เหี้ย
大切なものを守れ。
เฮ้ย ไมกี้ ไมกี้
それがここの唯一のルールだ。
ไมกี้ตอนโต นี่ปกป้องอาเจอ๋อ
เฮ้ยปกป้องอาเจเอ้ย
เรื่องนี้น่าจะมาหาหาเรื่องที่ร้านแน่เลยว่ะ
ว้าวว้าว
強いやつも結構いる
บอกตามตรงว่าผมกับเคออสยังไม่เคยอ่านหรือว่ารู้จักเรื่องนี้มาก่อนนะ แต่เห็นมันน่าสนใจดี
เออ
みたいだし。
แล้วไอ้เรื่องข้อมูลเดี๋ยวค่อยไปหา อันนี้เอา react แบบ first impression ก่อนนะ
อ่าเรื่องข้อมูลนี้ไปเอาจากช่องอ่าอะไรนะกี่อนิเมะเขา
เกาเกาเกาอะไรสักอย่าง เออ เดี๋ยวเขาก็ทำให้หรอกรู้ก่อนดูอะ
เออเออ
満足できそうだから。
อ๋ออันนี้กาก อันนี้กาก
อันนี้อันนี้ผมไม่ไม่ขยับเลยนะรู้สึก
เออ อันนี้กาก อันนี้กากนี่แอนิเมชัน
満足できそうだから。
ดูดิ
กากกากกาก อันนี้ อันนี้เด็กฝึกงานทำแน่เลย โอ้ยฉากปิดมึงปิดเท่ๆดี
เออ
ไหนอ่ะ เนี่ย เอาเนี่ยมาปิดก็ได้เนี่ย เนี่ย โอ้โห ดูฉากปิด
มัน แล้วแล้วแล้วเป็นฉากคลิกที่มึงมึง slow อ่ะมึงมึงไม่เร็วอ่ะ
เออ
満足できそうだから。
ดูมึงคลิกเหี้ยอะไรเฮ้ย
อะไรโอ้ จบเลยอ่ะ ทำมาดีทั้งพีวี มาปิดอย่างงี้
俺はそこで手
รอรอรอ
หล่อเนี่ยดูดิโอ้โห
รอ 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 รอ
เอ๊ะถ้าลองนึกดูถ้าเอาย้อมผมดำหมดนี่มันเท่เลยอะแบบ
เออ มันเท่เลยนะ
พอมันติดขาวถ้ามันติดมันติดขาวมันรู้สึกแปลกๆอ่ะมันรู้สึกเหมือนจะหล่อแล้วแบบแต่มันดันติดตัวไอ้ขาวนิดเดียวอ่ะ
俺はそこでてっぺん取れ。
เออ พระเอกผมดำมัน มันจะเป็นอะไรวะ หน้าตามันก็ดูไม่ซ้ำกับหัวดำเรื่องอื่นนะ หน้าพระเอกอะ
ใช่เออหน้ามันไม่ผมผม
ก็ดูมีเอกลักษณ์ของมันนะฮะ
ผมว่าหน้าหน้ามันไม่เหมือนใครเลยอะ
อ่ะประมาณนี้ นะครับใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าคิออสพูดอะไรไม่ถูกใจเนี่ย ก็ไปด่ามันได้ที่ช่องมันนะ อ่ะประมาณนี้
จริงครับมาเลย
ไปไปปิดคลิปปิดคลิป
อะไรอ่ะก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเอาว่าแล้วเรามากันในคุยจะลืมข่าวคลิปหน้า
想いが今でもこの胸を確かに叩いてるから、答えはそういつもここにある。